สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะ แล้วก็เดินไปที่ต้นมะยงชิดค่ะ ไปเก็บมาอีกสักหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันยังขาดอยู่ประมาณกิโลกว่าๆค่ะ มีคนสั่งมาเพิ่มนะคะ รถก็ต้องจัดให้ค่ะ อีกสามกิโลนะ จัดของเสร็จเรียบร้อยในมือเปื้อนมากเลย แล้วก็เหงื่อท่วมตัวเลยค่ะ อากาศร้อนสุดๆเลยนะ ขนาดแต่เช้านะคะ แปดโมงได้นะ รถก็อาบน้ำแต่งตัวค่ะ รีบอย่างเร็วนะ เพราะว่าไปรษณีย์แถวบ้านรถเนี่ยก็ปิดสิบโมงนะก็ต้องรีบไปส่งค่ะ โชคดีหน่อยค่ะ ไปรษณีย์เนี่ยมาอยู่ใกล้บ้านรถมากเลยนะ ขับมาประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ ถึงเขาจะปิดเร็วแต่มันก็โอเคนะคะ เราก็เอาของมาส่งกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กล่องส่งผลไม้นะ บางทีมาถึงให้กล่องก็หมดนะคะ ก็เรียบร้อยไปค่ะ ไปรษณีย์เขาก็ทำงานเร็วนะ เขียนให้ทุกอย่าง ทำอะไรให้ทุกอย่าง รถก็เลยขับรถไปที่ตลาดสักเหล็กเลยค่ะ อากาศร้อนนะ ขับรถเอื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะก็ไปหาซื้อของนี่ไงคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่สักเหล็กเขาบอกว่าราคาถูกมาก รถก็มาเยือนในสภาพนี้นะคะ ไม่อยากจะถอดหมวกถอดอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะดำค่ะ ก็เดินมาทางอย่างนี้นี่แหละ ก็เลือกซื้อของไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกค่ะ มาดูราคามาก่อน เพราะเราไม่เคยเข้ามาซื้อเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวรถจะมาบ่อยๆแล้วกันนะ หลังจากที่เดินสำรวจราคาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ มันก็ยังดีกว่าร้านทั่วไปอะนะ รถก็จะกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแวะตลาดแถวบ้านด้วยนะคะ ตลาดสด เอ้า เขามาขายกันแล้วนะคะ เวลาเที่ยงๆกว่าๆอย่างเงี้ย แล้วดูสิเจ๊แตงไทยเนี่ยค่ะ ซื้อเขาทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าราคามันโอเคมาก ลูกละห้าบาทสิบบาทเองนะทุกคน ก็ซื้อของจนเสร็จหมดแล้วนะ ก็เอาวันนี้มาให้เต่าด้วยนะคะ เป็นถั่วฝักยาวแล้วก็ผักบุ้งนะ ต้นสวยด้วยนะคะ ผักบุ้งแบบว่าแก่ๆไว้ทำแกงเทโพนะ นี่ต้นบอนนะคะ แม่ปลูกไว้นะ กำลังโตเลยค่ะ และนี่เจ้าเต่านะ เอาผักบุ้งมาให้น่าจะดีใจนะ เพราะว่าชอบกินถั่วแล้วก็ผักบุ้งแตงด้วยค่ะ ให้อาหารเต่าเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินไปดูพ่อสักนิดนึงแล้วกันนะ อยู่ที่ต้นมะยงชิดเฝ้าไก่อยู่นะคะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็เลยมาทำความสะอาดไก่นะคะ ขี้มันเยอะมากเลยนะ ทั้งฟางทั้งอะไรเกะกะไปหมดเลย เอาฟางให้ก็ไม่ยอมจะฟักในนั้นนะคะ ก็เขี่ยไปเขี่ยมา เนี่ยเราก็ต้องมาคอยทำความสะอาด แล้วก็พ่อก็มาช่วยนะคะ เอาไปทิ้งนะคะ ส่วนรถก็เสร็จแล้วก็จะมาเก็บไข่ไก่นะ และดูสิ เขาเริ่มทยอยออกมาเยอะแล้วนะคะ ไข่ไก่เนี่ย ตรงนี้ได้สี่ลูกนะ โอ้ยลูกแบบว่ากำลังน่ารัก ลูกจะไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่ายังเป็นไข่สาวอยู่นะคะ โอ้ยดีใจมาก thank you หลายๆนะ สาวๆ ให้ได้ตั้งเยอะแน่ ไป เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกสักนิดนึงมีอีกไหม ก็เอาฟางไปวางไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ก็รู้อยู่ว่าน้องไก่เนี่ยมันชอบเขี่ย เดี๋ยวมันก็เขี่ยทิ้งเขี่ยเล่นหมดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้เขาเอาไว้ทำแล้วเขาจะเล่นยังไงก็ช่างเขา นี่ไงผลงานของสาวๆนะ เห็นไหม เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ตาชมเอาไปขายแล้วนะ ได้ตังค่ะไว้กินขนม ก็ออกมานั่งข้างนอกกันดีกว่าค่ะ อากาศก็ยังร้อนอยู่นะ รถก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็เลยเปิดตู้เย็น อ้าว มีแตงไทยนะ เอาแตงไทยมาผ่ากินดีกว่าเนาะ ปกติรถเป็นคนไม่ค่อยชอบกินแตงไทยนะ แต่ว่าไม่เคยแบบลองกินเป็นจริงเป็นจังสักที วันนี้ก็เออเฮ้ย มันอร่อยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อกินบ่อยๆนะคะ แล้วก็ราคามันถูกมากเลยค่ะ ลูกละห้าบาท ถ้าลูกใหญ่ๆหน่อยก็ลูกสิบบาท อย่างลูกเนี้ยลูกห้าบาทเองนะคะ รถอะซื้อไปให้ไก่กินประจำเลย พ่อรถก็ชอบกินนะ พอท้องเย็นๆแล้วเนี่ยค่อยสบายตัวหน่อยค่ะ เหงื่อไม่ออกเยอะนะ ก็เลยเห็นชะอมนะเดินไปตัดชะอมดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาทำเป็นแกงนะคะ ให้พี่ชายทำให้กินนะ ตัวเองไม่ได้ทำหรอกค่ะ ชะอมก็ไม่เคยได้ดูแลเลย แล้วดูสิคะยอดมันได้เยอะมากเลยนะ ก็ล้างๆด้วยวิธีนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำแกงนี่ เมนูที่เราชอบมากเลย ไข่ผำนะคะ มันอร่อยสุดยอดวิตามินล้วนๆ ก็มาเริ่มต้นทำงานกันดีกว่าค่ะ ตามออเดอร์ที่สั่งนะคะ อยู่ที่ต้นมะยงชิดเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเริ่มทยอยสุกกันแล้วนะ ตอนนี้รถทั้งขึ้นไปที่ต้นมัน แล้วก็เอาไม้สอยแล้วก็มาตามเก็บด้านล่างนี้แหละค่ะ มันก็เริ่มทยอยสุกกันมาเยอะแล้วนะ เห็นไหมคะ ด้านในเนี่ยยังมีเพียบอีกเลยนะ โหนๆแบบนี้แหละค่ะ บางทีเนาะ ลูกมันแบบว่าไม่ใหญ่มากนะคะ อย่างปานกลางนะของโรสอะค่ะ ก็จะเป็นฟีลนี้แล้วก็อารมณ์นี้นะคะ เก็บไปเนี่ยแล้วก็กินไปด้วย โอ้ มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะทุกคน เพราะเวลาเราไปเห็นลูกมันแบบออกเป็นสีส้มๆแล้วมันสุกมาเนี่ย มันจะกินแล้วมันให้อารมณ์แบบว่าโอ้โห แล้วเนื้อมันเยอะด้วยนะคะ อร่อยมากสดชื่นแบบกินแล้วชื่นใจจริงๆเลย อันนี้เป็นถังที่สองนะคะ ทั้งถุงด้วยผสมกับที่รถต้องปีนขึ้นไปเก็บทั้งสอยทั้งอะไรสารพัดนะ ตอนเนี้ยขอไปล้างไม้ล้างมือเหงื่อท่วมตัวสุดๆเลยค่ะ ไม่เคยแบบเหงื่อออกอะไรมากมายขนาดนี้เลยนะ อยู่เมืองไทยนี่มันสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ที่ตอนรถอยู่สเปนไม่เคยเหงื่อออกแบบนี้เลยตาย และนี่ค่ะ แกงไข่ผำนะ พี่ชายทำเสร็จแล้ว ใส่ชะอมใส่เนื้อไก่ลงไป โอ้ยหอมหอมค่ะ รถก็มาทำไข่เจียวอีกสักหน่อยนึงนะคะ แก้เผ็ดค่ะ มันจะได้แบบว่าอร่อยมากเลย กินกับไข่เจียว ลงมือทานกันค่ะ กินอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยกินเสร็จไปแล้วนะ แล้วก็กินยาแล้วค่ะ ส่วนพ่อเนี่ยก็ขอนั่งกินอยู่ด้านในกินคนเดียวเหมือนกัน พ่อบอกว่า นั่งตรงเนี้ยนั่งไม่ค่อยถนัดนะ ขอนั่งกินในบ้านดีกว่า
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ มีคอมเมนต์มาบอกว่าโรสอะอยู่ที่สเปนเนี่ย บ้านของคุณสามีก็หลังใหญ่โตมโหฬารนะ อยู่อย่างสบายอะไรอย่างเงี้ย ทำไมบ้านที่เมืองไทยอะไม่สร้างบ้านให้พ่อแม่บ้าง เห็นเมียฝรั่งของคนอื่นเขาเนี่ยสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่หลังใหญ่โต ทำไมรถไม่ยอมทำบ้างเลยเนาะ อันนี้เขาแบบว่าขอโทษด้วยนะคะที่ถามอะไรแบบนี้นะ คือแบบ อยากรู้อยากเสือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าก็คงตอบไปก็แค่นั้นนะคนประเภทเนี้ยค่ะ รถก็ไม่รู้จะไป ตอบด้วยเหตุผลอะไรเนาะ เพราะว่าที่ทางบ้านรถเนี่ยพ่อแม่ก็อยู่กันแค่สองคนน่ะเนาะ จะให้เขาไปทำอะไรมากมาย บ้านที่ซื้อไว้ก็มันไม่มีคนอยู่อยู่แล้วเนาะ แม่ก็ไม่ไปอยู่พ่อก็ไม่ไปอยู่แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าติดตามช่องรถเนี่ย ได้ดูคลิปหรือสองคลิปหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะ ถึงได้แบบ แล้วก็บอกว่าติดตามตลอดติดตามตลอด รถไม่เชื่อคนพวกนี้หรอกนะ
ก็อย่างที่บอกนะ คนเราถ้ามีความคิดสักนิดนะ จะไม่มานั่งตั้งคำถามคนอื่นแบบนี้นะคะ คนเราอ่ะมันจะให้เป็นเหมือนคนอื่นอะไปอิจฉาคนอื่น หรือว่าจะไปทำตามให้เป็นเหมือนคนอื่นอะมันไม่ใช่นิสัยโรสนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงอะพ่อแม่โรสก็สไตล์ปอนๆแบบนี้ จะให้โรสไปเวอร์วังอลังการก็ไม่ใช่หรอกค่ะ ก็ทำตัวปกติไปค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมานั่งทรมานจิตใจตนเอง แล้วก็เราอยู่แบบเนี้ยเราสบายใจไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ใส่แบบอย่างนี้แหละค่ะ ซ้ำๆกันไปซ้ำๆกันมาอย่างนี้แหละ แล้วก็กินธรรมดาอยู่อย่างธรรมดามากๆ ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวให้ใครดูไม่ต้องไปอวดใครอะค่ะ อยู่แบบเนี้ยสบายใจที่สุดแล้วก็มีกินมีใช้ค่ะ เพราะว่าสามีก็ส่งตังมาให้กินให้ใช้นะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะ
ก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนนะ ว่ามันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่านอนละ สวัสดีค่ะ